ครับก็ตามกันมาติดๆเลยนะครับกับชุดเกียร์ใหญ่อ่านะครับเกียร์ใหญ่สูตรช่างเซ้งนะครับเอ่อคันนี้ก็เป็นรถ Chev อ่านะครับประมาณปี ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ นะครับก็จะเป็นเครื่อง ตัวเดียวกับอ่า อีซูซุอ่านะครับก็คือเป็นเครื่องฝาทองนะครับ สี่ เจ เอ สองพันห้าร้อย นะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับก็มีเทอร์โบคันนี้ก็ได้อัพเทอร์โบไปเรียบร้อยแล้วนะครับลดความร้อนจากเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง วี เอ พี นะครับเอ่อเปิดฝาวงฝาวาล์วเช็ควาล์วแก้ท่อหายใจเปิดอ่างล้างแข้งอ่านะครับก็ระบบสมบูรณ์มากนะครับก็วิ่งใช้งาน ประหยัดน้ำมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับเสร็จปุ๊บก็ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับไม่ว่าจะเป็น ที เอฟ อาร์ นะครับเป็น Dragon นะครับหรือเป็น ดี แม็ก หรือ Chev นะครับที่เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย สี่ เจ เอ นะครับ ของเขาจะเป็นเกียร์เล็กนะครับเกียร์ก็นี่นะครับจะอยู่ลูกที่ช่างชี้นะครับเกียร์เล็กนะครับคลัตช์เก้านิ้วนะครับก็เอ่อ มันคลัตช์เก้านิ้วเนี่ยก็คือมันจะรับรับแรงไม่ค่อยได้เยอะนะครับถ้าเราจะบรรทุกหรืออะไรอะไรเนี่ยครับเกียร์ก็จะอยู่ไม่ค่อยได้อ่านะครับเกียร์ก็จะพังบ่อยอ่านะครับก็ คลัตช์ก็ค่อนข้างจะหมดไวอ่านี่ก็เป็นแผ่นทั่วๆไปอ่านะครับจานกดก็ไม่ได้ดูนะครับแต่ว่าก็สมควรแก่อายุการใช้งานนะครับ เอ่อ หน้าไฟวินก็มีรอยไหม้แดงๆเลยนะครับเพราะว่ามันจับแรงม้าได้ไม่ค่อยอยู่อ่านะครับส่วนอันนี้ก็คือเกียร์เล็ก อ่านี่นะครับเกียร์เล็กอันนี้เกียร์ใหญ่นะครับก็จะแตกต่างกันชัดเจนส่วนเกียร์ใหญ่ก็จะมีหลายอัตราทดอ่านะครับจนเอ่อเกียร์ที่ เขาเอาไปแข่งกันนะครับเขาก็จะมีไส้เกียร์ โอ เอส นะครับเขาก็จะไล่เฟืองเลยนะครับเกียร์หนึ่งเท่าไหร่เกียร์สองเท่าไหร่นะครับเกียร์ห้าเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีในหลายอัตราทดส่วนของช่างก็จะมี อัตราทดอ่านะครับที่เหมาะกับรถที่ใช้งานนะครับรถบรรทุกก็อีกแบบหนึ่งนะครับอ่ารถแวนหนักๆอ่านะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีหลายอัตราทดนะครับในเสื้อเกียร์ใหญ่ที่เรามองว่าอ่ามันเหมือนกัน อ่ามันเหมือนกันแต่ว่ามันมีหลายอัตราทดนะครับอ่าส่วน ตัวนี้เขาก็จะมีฟันเฟืองเกียร์ห้ามาขายนะครับแต่ช่างมองดูแล้วไม่คุ้มนะครับเรายกลงมาแล้วเปลี่ยนเฟืองเกียร์ห้ามันได้แค่เกียร์ห้าเกียร์เดียวแล้วก็เราบนเราล่างมันจะค่อนข้างเล็กนะครับลูกปงลูกปืนเล็กอะไรพวกนี้นะครับถ้าคนเคยใช้ขนาดมังกรไม่มีเทอร์โบนะครับก็ยังพังแล้วพังอีกนะครับหลายๆรอบนะครับเพราะนั้นก็เอาเป็นว่าเรายกเกียร์ใหญ่ดีกว่านะครับก็จะได้ ประหยัดรอบเครื่องแล้วก็ได้คลัตช์สิบนิ้วอ่านี่นะครับตัวคลัตช์ก็จะลงใหม่หมดนะครับ ไฟวินแผ่นคลัตช์จานกดนะครับขยับขึ้นมาสิบนิ้วนะครับความใหญ่นี่แตกต่างกันชัดเจนนะครับอ่าน้ำมันเกียร์ใช้สามลิตรใช้ประมาณ สองจุดแปด นะครับสามลิตรเหลือนิดนึงแต่ถ้าเอ่อเราใส่ไปสามลิตรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ เอ่อเกินดีกว่าขาดนะครับเสร็จปุ๊บก็ ก้ามปงก้ามปูลูกปงลูกปืนอ่านะครับก็จัดการลงเซตใหม่อ่านะครับก็เพื่อประหยัดรอบเครื่องประหยัดน้ำมันอ่าเดี๋ยวหาคุณพี่เจ้าของรถสักนิดนึงอ่าเพราะว่าเดี๋ยวจะได้รายงานแฟนด้วยนะว่าตอนนี้อยู่ที่ร้านช่างเซ้งทำรถอยู่อ่ะคุณพี่สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่น้อง
ครับผม
ปวกแดงระยองอ่าจำได้แล้วก็คันนี้ มาทำสองรอบ
ครับผม
รอบนี้เป็นรอบที่สาม
ครับผม
ครั้งแรกก็
เอ่อ
เปิดพอร์ตเลยละมาครั้งแรก
ใช่ครับผมเปลี่ยนเทอร์โบเลยครับ
เปลี่ยนเทอร์โบเลยนะ
ครับผม
อ่าครับก็วิ่งดีขึ้นเนียนเนียนขึ้น
ดีขึ้น ครับผม
น้ำมัน save ขึ้น
ครับผม
แล้วก็ครั้งที่สองมาถ่ายมันเครื่อง
วี ไอ พี ครับ
วี ไอ พีก็มาล้างระบบเนะไหนๆรถเราก็ใช้งานมานานแล้วอ่านะครับก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
ครับ ครับผม ครับ
ก็ จริงๆแล้วเทอร์โบนี่ไม่ได้เกี่ยวกับรอบเครื่องเลยนะแต่ยังประหยัดได้ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
นะครับก็รถพี่เขาวิ่งทุกวันวิ่งพนักงานนะครับก็ วันนี้มาจัดชุดเป็น เกียร์ใหญ่คลัตช์สิบนิ้วอ่าพี่ได้เห็นอะไรเลยนะ
ครับผม
อ่านะครับก็ นี่นะครับก็แตกต่างกันชัดเจนนะคนละเรื่อง
ครับผม
อ่าเกียร์ใหญ่ก็คือมันทนทานมาก เอ่อช่างทำรถแข่ง ประมาณ เอ่อสี่เกือบสี่ร้อยม้าบวกลบนะครับแล้วไปแข่งบุรีรัมย์เพิ่งจะเคยพังครั้งนั้นครั้งเดียว
ครับ
ครั้งนั้นช่างลงเฟืองท้ายหนักไปนิดนึงช่างไปลง สามจุดสาม หรือ สามจุดหนึ่ง นะครับไม่มั่นใจปกติมัน สามจุดห้า นี่มันวิ่งปิวๆเลยก็เอาเป็นว่า ตั้งแต่ช่างทำรถมาไอ้เกียร์รุ่นเนี้ย เพิ่งจะเคยปลายเกียร์สี่รูดไปครั้งเดียวเพราะนั้นมันก็จะรับแรงม้าได้ระดับหนึ่งเลยนะ
ครับ ครับผม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นช่างช่างว่ามันขึ้นอยู่กับการขับรถของแต่ละคน
ครับ
บางคนชอบกระแทกคลัตช์ยัดเกียร์อ่าเพราะฉะนั้นก็มีเท่าไหร่ก็ซ่อมกันไป
ครับ ครับผม
<laughs> มีตังค์กันนะ
ครับ
<laughs> โอเคงั้นขอบคุณพี่น้องมากนะครับอ่าวันนี้ได้เห็นอะไร
ผมครับ ครับผม
ชุดนี้น่าจะประหยัดน้ำมันแบบเหลือๆเพราะว่า ตอนนี้ รอบเครื่องโอ้โหมันจะยืดตั้งแต่หนึ่งถึงห้าเลยนะครับเป็นอัตราทดคนละตัวกับเกียร์เล็กอ่านะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไงเดี๋ยวประหยัดรอบเครื่องประหยัดน้ำมันดีขึ้นเยอะ
ครับ ครับ ครับผม
อ่านะครับโอเคขอบคุณมากคร
ขอบคุณครับ
ับครับครับ อ่านี่นะครับอะไร นี่นะครับชุดคลัตช์สิบนิ้วอ่านะครับอันนู้นชุดคลัตช์เก้านิ้วนะครับก็เล็กแตกต่างกันชัดเจนนะครับอ่าคันนี้ก็แผ่นกันร้อนเน่านะครับเดี๋ยวมีแผ่นกันร้อนอีกหนึ่งชุดอ่านะครับช่างก็จะมีแผ่นกันร้อนบริการนะครับแท้ๆพร้อมกิฟอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องเพจ Facebook นะครับและก็ช่อง YouTube นะครับ S E N G นะครับ S สิงคโปร์นะครับวัก T U R B O นะครับ Seng Turbo Chonburi นะครับและช่วงนี้ช่างก็ หัดไปเล่น TikTok อะไรพวกนี้นะครับ ไม่ได้เล่นนะครับ ก็โพสต์งานนะครับในช่อง TikTok นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งอ่ากดถูกใจกดดอกกุหลาบกดหัวใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ